เจ้าไม่กะเขาร้องจะออก ตอนนี้แปดโมงเช้าค่ะ ท้องฟ้ามืดครึ้ม อากาศก็เท่ากับเมื่อวาน ห้าสิบเจ็ด องศาฟาเรนไฮต์ค่ะ ไปทำธุระเราเร็วๆ แม่กะ มามาตรงนี้ เดินไปก็อึไป เสร็จเรียบร้อยแล้วสิ ไหนๆออกมาแล้วก็ขอส้มสักสามลูกแล้วกันเนาะ เอาลูกนี้ ได้ไหม อึบหนึ่งลูก อันนี้ นี่อีกลูกหนึ่งลูกโต ลูกใหญ่ค่ะ ลูกใหญ่ จะออกไหมเนี่ย อุ้ย สองลูกนี่ลูกใหญ่หนักค่ะ เอาลงก่อน ลงก่อน ลูกค่อนข้างโตหนักค่ะ ลูกนี้ก็โอเค อึ๊บ เอาละสามลูกหนึ่งแก้ว กินมากไปแล้วเนี่ย กินทุกวันเลย ลูกใหญ่ค่ะ ต้องกอด ลูกใหญ่แบบนี้ต้องกอดค่ะ เออ มองไม่เห็นเรามันตัวดำเนาะ โอเคไปเข้าบ้าน มา ไม่กะ ขึ้น เข้ามา เอาฉี่ ฉี่ ฉี่ <laughs> เร็วๆ วิ่ง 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 ทำไมต้องไปอ้อมตรงนั้นทุกทีเลย จะไปไหน เข้าบ้าน แม่กะ แม่กะ เขากินลูกอินทผลัมค่ะ นะ อันเนี้ย อันนี้คือต้นอินทผลัมค่ะ เนี่ยแล้วเขาก็ชอบกินมากนะ ลูกอินทผลัมเนี่ย แข็งหมดแล้ว ถ้าไม่แข็งจะกินให้ดู แม่กะ แม่กะเข้าบ้าน แม่กะเข้าบ้าน ดู พอเผลอพับพ่อก็จะมาตรงเนี้ย แทนที่จะรีบเข้าบ้าน <laughs> เร็วๆ อยู่ไหนเนี่ย เอาสปริงเกอร์วิ่งแล้ว แม่กะเข้าบ้านเร็ว Go back inside. Go. มานี่ มานี่ไม่ต้องอ้อม ต้องไปอ้อมตรงนี้ทุกครั้งเลย มาเร็วๆ อ่ะกระโดดเปิดประตูให้หน่อย เปิดเร็ว เปิดให้หน่อย ไม่เปิดแล้วโอเค ไม่เปิด เปิดเองก็ได้ กระโดดเปิดประตูไม่เป็น Good morning. Come on. Sit down at the table. I bring you breakfast. สามลูก สวัสดีค่ะ นอกบ้านเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็มาเจอหน้ากันหน่อยเนอะ วันนี้ลูกชายเตรียมตัว ขนของขึ้นรถ จะไปจะขับรถไปอีกรัฐหนึ่งรัฐโอคลาโฮมา เห็นบอกว่าใช้เวลา สิบเก้า ชั่วโมง ขับจากที่บ้านป้าไปนู่น ต้องบอกว่าเป็นห่วงนะ ขับช่วงนี้ต้องไปเจออะไรมั่งอ่ะ คือ คือเราคิดนะ เอ๊ะ มันจะมีพายุหรือเปล่านะ พายุหิมะหรืออะไรแบบนี้ กลัวเพราะว่าลูกชายก็ไม่ได้มาเคยขับรถอยู่ในที่มีหิมะที่อะไรแบบนี้นะ คือเขาต้องไปคนเดียว แล้วก็ผจญทุกอย่างคนเดียว ซึ่งเราก็เป็นห่วงอะนะ ต้องบอกว่าใจหาย และไปนานด้วย ไปหลายเดือน เพราะว่าช่วงที่ทำงานที่ที่ซานดิเอโกมันก็อยู่แค่นี้เอง ขับรถไปก็ประมาณ สาม ชั่วโมง ไปกลับก็ หก ชั่วโมงอะนะ ป้าคิดว่ามันโอเค เพราะว่ามันแค่นี้เอง แต่นี่ไปอีกรัฐซึ่งไกลมากขับรถ สิบเก้า ชั่วโมง เราขับรถไม่ไหวอะนะ แล้วไม่เจอกันหลายเดือนเลย เพราะว่าช่วงที่ที่ซานดิเอโกมีงานตกปลา เขาก็มีฤดูของเขาตกปลาอยู่ในฤดูอยู่ในประมาณสักเจ็ดเดือนตกปลา หลังจากนั้นช่วงว่างเขาก็หางานทำอีกรัฐหนึ่ง ก็แล้วแต่ว่าเขาจะไปทำงานที่ไหน แต่ปกติแล้วอ่ะเขาก็จะทำงานอยู่ที่ริเวอร์ไซด์ ทำงานอยู่บนเขา เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะไรของเขา เพราะว่าเพื่อนเขามีฟาร์มอ่ะนะ อืม ไม่ใช่เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เลี้ยง <laughs> เลี้ยงวัวเลี้ยงม้า ควายไม่มีค่ะ ที่นี่ยังไม่เคยเห็นควายนะ โอเคอะแต่แต่ต้องบอกว่าเป็นห่วงมาก ลูกชายก็อายุมากแล้ว อายุสี่สิบกว่าแล้ว แต่เราก็เป็นห่วงเขานะ ยังไงเขาก็ยังยังเด็กในสายตาเราอะนะ ไม่ว่าเขาอายุขนาดไหน มันก็ยังเด็กในในสายตาเราอะคือเป็นห่วง ก็เลยบอกลูกบอกเนี่ย เตรียมของไปอย่างน้อยสิบวันนะ ของกินบนรถ ผ้าห่มทุกอย่างให้ดี เพราะว่าไม่รู้จะไปเจออะไรบ้างนะ โดยเฉพาะความหนาว ถ้าเกิดรถเสีย หิมะตกจะเกิดอะไรขึ้นเนาะเขาก็เตรียมทุกอย่าง เรากลัวอะไรเขาเขาก็เตรียมอันนั้นนะ เพื่อที่ว่าแม่พ่อแม่จะได้ไม่เป็นห่วง ตอนนี้ก็มาดู โอ้โหขนสมบัติเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวป้าจะให้ดูนะ นี่แหละค่ะของที่เขาจะขนไปแล้วก็บนรถเยอะแยะแล้ว แล้วก็ยังมีอันนี้อีก ซึ่งพวกนี้ก็ขนตามพ่อแม่บอกว่าให้ขนนะ พนวมมาไปแล้วยังเผื่อฮะทุกอย่างคือเผื่อหมดเราก็ไม่รู้ว่ารถมันจะเสียหรือเปล่าเนาะก็ให้เตรียมตัวทุกอย่าง เนี่ย เตรียมตัวไปละจ้องดูลูกขนของเดินเข้าเดินออกของเยอะแยะ ตามดูตรงกระจกตรงนี้สกปรกไม่เห็น ไม่ใช่สกปรกหรอกไอ้เทปที่ป้าติดไว้เมื่อวันคริสต์มาสยังไม่ได้ดึงออกเลย เดินไปเดินมาหลายรอบเกือบจะหมดแล้วลุงออกด้วยออกไปไหนเอ่ย อ๋อ ออกไปตีกอล์ฟ